คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิว Cx3 รุ่นย่อย Comfort นะครับผม ซึ่งมาพร้อมกับค่าตัวเพียง 879,000 บาทนะครับ และต้นคลิปนะครับผมจะสรุปจบแบบจัดเต็มให้เลยว่าตัวฟังก์ชันของ Comfort มีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนมีเวลาน้อย ส่วนใครมีเวลานะครับ เดี๋ยวไปเจาะลึกรายละเอียดกันในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โดยเริ่มต้นเลยตัว Cx3 รุ่น Comfort นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ 156 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 204 นิวตันเมตรเลยครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับอยู่เพียง 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมได้นะ 95 แก๊สโซฮอล์ 95 E20 E85 เติมได้หมดเลยนะครับผม มาพูดถึงฟังก์ชันภายนอกนะครับ ผมขอพูดถึงตัวเซ็นเซอร์ก่อนเลย หน้า 4 จุดหลัง 4 จุด แล้วก็มีกล้อง 360 รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้มีระบบ ABSM แล้วก็ RCTA ด้วยก็คือเป็นระบบตัวเตือนเวลาเราเปลี่ยนเลนในมุมอับสายตานะ ตัวนี้ก็จะเตือน ส่วน RCTA ก็จะเป็นระบบเตือนเวลาเราถอยออกจากซอง มีรถมาในมุมอับสายตา ตัวนี้ก็จะมีระบบเตือนอยู่ภายในนะครับผม ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ไฟท้ายแบบ LED Signature นะ จัดเต็มกันมากเลยนะครับผม และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับซันรูฟไฟฟ้า cruise control เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮจอแสดงผล 7 นิ้วแบบทัชสกรีนได้ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Apple CarPlay เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบในการทัชสกรีนตัวนี้ก็มีตัว Center Commander ในการปรับแต่งให้ด้วยนะครับผมและเนี่ยอยู่กับผมแล้ว เดี๋ยวที่เหลือจะเป็นแบบจัดเต็มใครมีเวลานะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้ ผมจะรีวิวแบบจัดเต็มให้เลย ส่วนสำหรับต้นคลิปก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบแล้วก็ตัดสินใจได้เลยครับผม
Gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
แล้วมาชมแบบเจาะลึกกันต่อเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเทานะครับ Poly Metal Grey นะ ตัวนี้ไม่มีค่าสีเพิ่ม ตัวรถจะอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ ก็จบในราคานี้เลย สีที่เพิ่มเงินจะมี 3 สีครับ ก็คือสีแดงเพิ่มที่ 12,000 สีเทาเพิ่มที่ 10,000 แล้วก็สีขาวมุกเพิ่มที่ 7,000 บาทนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะ อยู่ในโคมเห็นไหม ก็จะมีเป็นลูกแก้วอยู่ข้างในนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแล้ว จะอยู่ที่ด้านล่าง แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนของไฟตัดหมอกอีกทีหนึ่งตัวด้านล่างครับ เขาจะคั่นด้วยเนี่ยตัวเส้นสายตัวโครเมียม กระจังหน้าครับเป็นแบบ Signature Wing สีโครเมียมนะ ด้านในเนี่ยเป็นเส้นสายที่จะคั่นด้วยสีเทาควันบุหรี่อะครับ ก็คือเขาจะคั่นเพื่อเน้นความสปอร์ตนะ แล้วก็ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด แล้วก็กล้องรอบคัน แต่ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยเขาจะอยู่ที่ใต้โลโก้ Mazda นะ จะเป็นกล้องเล็กๆ อยู่ตรงนี้ ผมพาชมด้านข้างต่อนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 16 มาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับผม ตัวสเปคยางของเขาก็คือ 215/60 R16 ตัวนี้ก็ขับนุ่มมากนะ ตัว Cx3 ก็มาพร้อมกับตัว GBIC Touring Control นะครับ ตัวช่วยในการเข้าโค้งใช้พวงมาลัยน้อยมาก ตัวนี้ก็เป็นออปชันที่ทาง Mazda เรามีให้กับรถทุกคันเลยนะครับ เบรกเป็นระบบเบรก ABS แล้ว แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อเลย กระจกก็จะเป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะมีอยู่ที่ตัวกระจกด้วย ตัวนี้เป็นตัว Smart Keyless Entry นะ ไม่ต้องเอากุญแจไปเสียบที่ตัวรถเวลาเปิดเลย เราพกกุญแจไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเอาตัวกุญแจให้ดูนะ ตัวกุญแจของ Cx3 ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ เป็นรูปทรงแบบใหม่แล้ว เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ จะเหมือนในรุ่นของ Mazda 3 แล้วก็ CX-30 แล้วนะครับ ตัวเสาตัวนี้เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวไฟก็เป็น LED แบบ Signature ของ Mazda นะครับ เวลาเบรกหรือเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ย ตัวไฟเขาก็จะติดเห็นเป็นเส้นนะสวยงามมากเลย จะเป็นตรงนี้จะเป็นกลมๆเหมือนโดนัท แล้วก็ตรงนี้มีเส้นขีด 2 ขีดนะ ตัวด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุด แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะครับผม ตัวปลายท่อเป็นตัวปลายท่อคู่แบบโครเมียม เป็นท่อจริงนะครับ เป็นท่อคู่เลยไม่ใช่ท่อหลอก ก็จะมีให้ในตัวเครื่องยนต์ 2,000 ของ Mazda นะครับ 2,000 ขึ้นก็จะเป็นปลายท่อคู่ให้หมดแล้ว ชมด้านท้ายต่อ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะถามถึงส่วนของด้านท้ายเยอะนะ ว่าเก็บสัมภาระได้เยอะหรือเปล่า ก็เท่าที่มองด้วยสายตานะครับ วางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่อะเต็มใบเลยอะผมว่าวางได้ ซ้อนมาได้ประมาณสักใบ2ใบอะได้อยู่ แต่ถ้าเป็นใบเล็กเนี่ยสบายอยู่แล้ว แล้วก็ตัวด้านท้ายมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่ ตัวนี้เป็น Smart Keyless Entry แล้วก็คือตัวผมอะสามารถเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าได้นะ ตัวกุญแจจะจับกับตัวเบ้าสัญญาณเนี่ย 80 เซนนะครับ ถ้าห่างออกไปก็อาจจะจับสัญญาณไม่ได้ต้องกดปลดล็อกที่รีโมทแทนเนาะ เนี่ยก่อนผมจะเข้าไปผมก็แค่กดปุ๊บ เนี่ยปลดล็อกแล้วครับ เปิดประตูได้ เวลาจะล็อกก็แค่ปิดปุ๊บ กดล็อกอีกทีนึง ตัว Smart Keyless Entry เนี่ยตัวรีโมทนะครับก็สามารถตั้งได้นะว่าอยากให้เขาล็อกซ้ำทุกกี่วินาที หรือว่าอยากล็อกเมื่อห่างออกไปเวลาจับตัวกุญแจไม่ได้ตัวนี้ก็สะดวกมากๆเลยสำหรับคนขี้ลืมนะผมว่าตัวนี้มันดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจับตัวกุญแจไม่ได้ใช่ไหมเขาก็จะล็อกประตูทันทีเลยนะครับผมเดี๋ยวพาชมด้านในต่อนะ อยากให้ดูตัวแผงประตูก่อน ลักษณะของแผงประตูอะครับตัวนี้เขาจะคั่นด้วยตัวเป็นหนังกลับ มันคล้ายๆตัว Alcantara นะ ตัวนี้มันจะเพิ่มความสปอร์ต ตัวคอนโซลของตัวแผงประตูนะครับผมเขาจะคาดด้วยตัวเนี่ยเป็นลายเหมือน Kevlar นะ เป็นตัวลาย Kevlar เลย แล้วก็มีตัวที่พับกระจกนะครับผม แล้วก็ตัวล็อกประตูตัวล็อกกระจกนะครับ ก็จะอยู่ที่แผงประตูหมดเลย ก็สามารถใช้งานได้แบบกระทัดรัดมากเลยนะ ตัวเบาะเป็นตัวหนัง 100% นะครับ ก็คือหนังหุ้มทั้งตัว 100% เลย เดี๋ยวพาชมด้านในกันต่อนะครับ ว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้าง พวงมาลัยก่อนเลย ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ ตัวนี้มันจะหนักเบาตามความเร็วของเราเลยนะครับ เวลาขับช้าเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบาขึ้น แต่เวลาขับเร็วเนี่ยพวงมาลัยเขาก็จะหน่วงขึ้น ทำไมมันต้องหน่วงและหนักขึ้นนะ ถ้าเราขับความเร็วสูงๆอ่ะลองคิดภาพตามนะ แล้วพวงมาลัยมันเบาขึ้นมาเนี่ย เวลาจะหักหลบสิ่งของหรือว่าเราตกใจเราใช้พวงมาลัยนิดเดียวมันก็คงจะหลุดเลนเลยนะ ตัวนี้มันก็คงไม่ปลอดภัย ต้องออกแบบเพื่อให้พวงมาลัยมันหน่วงขึ้นนะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้ได้มากขึ้นนะ ถูกไหมครับ ตัวพวงมาลัยอ่ะก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ตัวด้านซ้ายเป็นตัวเพิ่มลดเสียงได้นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเพลง กดเมนู Info รับสายวางสายจากตรงนี้ได้หมดเลย ส่วนด้านขวาตัวนี้ก็มี Cruise Control ตัว Cruise Control ก็จะอยู่ด้านขวาสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปัดน้ำฝนแบบออโต้ด้วย สามารถตั้งได้นะ เวลามีน้ำมากระทบที่กระจกเนี่ย ตัวนี้เขาก็จะปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติเลย รวมไปถึงตัวไฟหน้าก็สามารถตั้งออโต้ได้ คือจับตามแสงภายนอกนะ ถ้าเกิดแสงมันเริ่มตกเย็นเริ่มโพเพตัวไฟเขาก็จะติดขึ้นมานะ มาดูลวดลายก่อน ที่ตัวแผงคอนโซลด้านหน้า ก็จะคั่นด้วยเป็นตัวเหมือนหนังกลับ Alcantara ตัวผมชอบมากเลยนะใน feel ที่เป็นแบบเหมือน Alcantara เนี่ย เพราะว่ามันดูสปอร์ตมากๆอะครับ หลายๆ คนที่แบบศึกษาเรื่องรถและดูเรื่องรถนะ พวก Alcantara ส่วนใหญ่เขาจะใส่ในรุ่นของแบบรุ่นสูงๆนะ เพื่อสร้างความสปอร์ตทำให้รถมันดูแพงดูพรีเมียมมากขึ้น และในรุ่น Comfort เนี่ยครับก็ใส่ตัวนี้มาให้แล้วด้วยเหมือนกัน ตัวหน้าจอเป็นตัวหน้าจอ display แบบ 7 นิ้วนะ สามารถ touch screen ได้มาพร้อมกับตัว Apple CarPlay เรียบร้อยแล้ว สามารถเชื่อม Apple CarPlay โดยไร้สายได้นะ ก็คือเปิดบลูทูธเชื่อมเล่น Apple CarPlay ได้เลย เพราะรุ่นอื่นๆอ่ะบางทีมันต้องเสียบสายครับ แต่รุ่นนี้มันเชื่อมได้ 2 แบบนะ ก็คือเชื่อมแบบเสียบสายก็ได้ หรือว่าเชื่อมแบบบลูทูธก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเลย มาดูถึงรูปแบบเกียร์ครับ เลื่อนเกียร์มาที่ D แล้วผลักไปที่ด้านขวา ก็เลื่อนเป็นโหมด M ได้นะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ต Drive Selection ขึ้นมาเนี่ย เวลาเปิดโหมดคำว่าสปอร์ตมันก็จะขึ้นที่หน้าไมล์ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้รอบเครื่องสูงขึ้นครับ เวลาขับมันจะขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะ ตัวคอนโซลกลางมีตัว Commander Center สำหรับคนที่ไม่ชอบ touch screen เรามาเล่นที่ Center Commander นี้ได้ แต่จริงๆถ้าใช้งานจริงอ่ะผมเชื่อเลยว่าคนส่วนใหญ่อ่ะสัก 90% เลยจะใช้ตัว Center Commander เนี่ยมากกว่าแน่นอน รวมไปถึงตัวผมด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ เวลาเราขับรถอ่ะไม่มีใครชอบไปเอื้อมกดจอหรอกถูกไหม เราเลื่อนที่ตัว Commander Center เนี่ยมันควบคุมง่ายกว่าเยอะเลย ลูกกลิ้งเดียวนะ คุมจอได้ทุกอย่างเลยครับผม ตัวเมนูลัดนะก็จะมีตัวเมนูเพลง เมนู Home Navigator อะไรพวกนี้สามารถเข้าเมนูลัดได้หมดเลย ตัวเบรกมือก็เป็นรูปแบบเบรกมือไฟฟ้าแล้วครับ แค่กดหรือดึงขึ้นก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้มีออโต้โฮด้วยก็คือช่วยเวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ย ถ้าเรากดออโต้โฮนะ ไฟแดงเราต้องเข้าเกียร์ N ไม่ก็เหยียบเบรกถูกไหม แต่ถ้าเรากดออโต้โฮเราติดไฟแดงอ่ะ เราไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วเราก็ไม่ต้องเข้าเกียร์ N เลยครับ รถอ่ะมันจะจอดนิ่งให้เราเลยนะ แล้วเวลาเราจะไปเราก็เหยียบคันเร่งไปต่อได้เลยครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับพนักวางแขนตรงกลางแล้วด้วยนะครับผม สะดวกสบายมาก ตรงนี้มีช่องใส่ตัวแว่นตาด้วยนะ ตัวซันรูฟก็เป็นซันรูฟแบบเปิดไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ เปิดปุ๊บซันรูฟก็เปิดแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถที่มีซันรูฟมากอ่ะ เพราะว่าเวลามีซันรูฟอะรถมันก็จะดูแพง ดูพรีเมียม ดู luxury ขึ้นใช่ไหมแน่นอนแหละ รถที่มันมีมันจะอยู่ในตัวท็อปอะท็อปเท่านั้น แต่ว่าตัว Comfort อะเขาใส่มาให้แล้ว และนี่ก็เป็นรีวิวฉบับเต็มของในรุ่น Comfort นะครับผมก็จะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันว่าในรุ่น Comfort อะเหมาะสำหรับใครบ้างนะ กับค่าตัว 879,000 บาทนะครับ ผมมองว่าสำหรับคนที่ดู Cx3 แน่นอนครับ ความสับสนเนี่ยมันอยู่ที่ว่ารุ่นย่อยแน่นอนนะ ว่าเราอยากเลือกเป็นรุ่นไหนใช่ไหม ผมจะพูดให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าเรามองว่าตัว sunroof ตัวเซ็นเซอร์หน้า ตัวกล้องรอบคัน แล้วก็ระบบพวก ABS MRCTA ที่ผมได้พูดให้ฟังไปนะครับ ถ้าคุณชอบระบบพวกนี้ผมมองว่าซื้อในรุ่น Comfort ได้เลยครับ แต่ถ้ามองว่า Sunroof ก็ไม่ได้อยากใส่อะเซ็นเซอร์หน้าไม่ได้ใช้กล้องหน้าไม่จำเป็น ผมมองว่าก็สามารถ drop ราคาเพื่อไปเอาในรุ่น Base Plus ได้นะครับ เพราะว่า Base Plus ราคาเขาก็อยู่ 89,000 บาทนะ ก็ประหยัดลงไป 70,000 ส่วนใครที่สนใจใน Cx3 นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นย่อยไหนก็ตาม หรือว่าจะเป็น Mazda รุ่นไหนก็ตามนะ สามารถทักสอบถามหาผมได้เลยนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆของผมพร้อมที่จะตอบแล้วก็ให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับผม ผมสัญญาว่าจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณแน่นอนนะ ช่องทางการติดต่อของผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผม สามารถทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็ยังไงฝากติดตามคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคอนเทนต์แล้วก็รีวิวรถให้ได้มากขึ้นนะ จะได้แบบง่ายในการตัดสินใจเนาะ เพราะว่าดูคลิปมันน่าจะง่ายกว่าการอ่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นรีวิวรถรุ่นอะไรฝากติดตามด้วยครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย